มีวิธีการผ่อนคลายสัตว์ให้หายเครียด อย่างนกนี่ก็เครียดเป็นนะ
อืม
แล้วคิดดูถ้านกเครียดขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น จิกเหรอ
โอ้โฮ
มันจะจิกกระพือปีกงี้ไหม
อุ้ย
หรือยังไง
หรือว่าทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายใคร
อ๋อ นะหรือมันจะซึมเศร้าเหมือนคนอะไรขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออ
ครับ
นี่ค่ะ คือกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดสตูล มีทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่นะคะ เขาก็พาน้องนกเนี่ยแหละค่ะตระกูลนกแก้ว มาบินออกกำลังกายผ่อนคลาย
อ๋อ
หลังจากที่แดดร่มลมตกเนาะก็เพื่อให้นกนี่มันได้ผ่อนคลายในยามอากาศร้อนๆ แล้วก็ให้เจ้านกนี่ได้รู้จักกับการเข้าสังคมนก
โอ้
ครับ
นี่ นะคะ ซึ่งกิจกรรมแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นสัปดาห์ละสามวัน ทั้งหมดก็จะมารวมตัวกันที่สนามบินชั่วคราวที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูล ถี่กว่าทุกครั้งนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถี่เพราะอะไรเพราะนกเครียดมันร้อน
อืม
นกมันเลยบอกว่าอยากออกไปข้างนอกบ้าน อยากออกไปข้างนอกบ้านอ่ะไม่ใช่นะคะ
โอ้โฮ
มันยังพูดไม่ได้ขนาดนี้ เจ้าของรู้ว่ามันซึมซึม
ครับ
ครับ
ก็กลัวว่ามันจะเป็นซึมเศร้านี่ไหมนกเป็นโรคซึมเศร้าได้เหมือนกันนะ
อ๋อ โอ้
โอ
พอซึมเศร้าเสร็
โอ้โอ้โอ้
้
จปุ๊บไม่กินข้าวเสร็จปุ๊บหงอยหงอยหงอยนะคะ แล้วก็ตายอุ้ยแต่เจ้าของนกนี่หน้าตาดีนะคะอ่าคะอะไรอ๋อ
อืม เดี๋ยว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 เขาให้ดูนกฮะให้ดูนก
ให้ดูนกครับ
ดูนกนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งการพานกมาบินในที่โล่งแจ้งแบบนี้นะครับสมาคมเอ่อกลุ่มนกบินอิสระจังหวัดสตูลบอกเลยว่าจะทำให้นกเนี่ยสดชื่นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนกที่มาในครั้งนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นนกซันคอนัวนกคิมสันนกกริชชีกนกแสนรู้ทั้งนั้นเลยนะครับที่มาเห็นแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าหากว่าร้อนมากๆมันอาจจะช็อกช็อกแล้วยังไงมีน้ำลายฟูมปากได้นะครับนี่เป็นอาการของนกที่ร้อนมากๆเพราะฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงนกตระกูลนกแก้วแบบนี้จะต้องหมั่นสังเกตอาการหากนกมีพฤติกรรมสังเกตแล้วอุ้ยทำไมช่วงนี้กินน้ำเยอะผิดปกติ
ครับ โอ้โฮ
อืม
ช่วงนี้ทำไมขนดูฟูๆพองๆไม่เรียบเลยนั่นคือกำลังเป็นอาการเริ่มต้นของการช็อกของนกนะครับซึ่งสามารถจะเกิดขึ้นได้พี่ๆเขาบอกว่านกชนิดนี้นั้นฝึกง่ายสำหรับนกนั้นเมื่อฝึกเมื่อเลี้ยงจนโตแล้วนะครับก็จะหัดบินโดยให้ฟังเสียงนกหวีดที่เป่านะครับนกก็จะบินตามเสียงที่เป่าสังเกตดูพี่บางคนจะมีเสียงนกหวีด
ครับ โอ้
อ๋อใช่
พี่บางคนจะใช้วิธีการผิวปาก
โอ
อ่
้
อ๋อ
ครับ
า
เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยในสตูลเนี่ยนะครับมีคนเลี้ยงมากขึ้น เพราะว่าความหลากหลายแล้วก็ราคาก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย บาท ไปจนถึงตัวละล้านก็มีนะครับ
โอ
โอ้
้
นกกลุ่มนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยไม่ใส่ใจเขาจะทำร้ายตัวเองด้วย มีการจิกกัดตาม
อืม
เหรอคะ
ขนเพื่อเรียกร้องความสนใจ
อุ้ย
นะฮะ มีพฤติกรรมที่แบบว่าถ้าคนไปด่านกมากๆเนี่ยนกก็จะ ดุเลยนะฮะ
โอ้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 
จริงเหรอคะ
เออใช่ ก็จะมีพฤติพฤติกรรมดุร้ายทันทีนะครับ
แก้ว แก้วเธอไม่สวย
เขาบอกว่าเหมือนเด็กอายุประมาณสามขวบไง
อืม เธอไม่น่ารักเลย ฉันเบื่อเธอแล้วล่ะแก้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือโกรธอะไรกัน
ใช่
ไม่ใช
จริงจัง่ ไม่ใช่ใช่ไหม